Mati itu terlalu sakit, di dalam kubur sangatlah sempit. Papan dan tanah datang menghimpit, binatang tanah datang menggigit. Wahai teman, tegakkan sholat. Sholat itu untuk penyelamat. Cepat-cepat kita bertobat agar diterima amal ibadat. Mari.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ Roots Channel นะครับในวันนี้ เราพาท่านพี่น้องไปที่จังหวัดกระบี่นะครับที่จะพาไปชมต่อจากนี้ไปเนี่ยเราทริปนี้นะเราไปที่ บ้าน ชื่อว่าบ้านปาตีนนะครับ บ้านปาตีนนี่นะครับในคลิปเสียงที่ผมบรรยายไปเนี่ยผมบอกผมยังไม่มั่นใจว่าทิศอะไรนะจริงๆคือเป็นทิศเหนือ นะฮะคือคนโบราณเนี่ยเวลาเขานอนเนี่ยนะครับหัวนอนไปทางไหนปลายเท้าไปทางไหนนะครับเขาก็จะมีเขาเรียก สิ่งที่จะพึงปฏิบัตินะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปนะไปดูวิถีชุมชนนะครับ เป็นวิสาหกิจชุมชนเป็นสถานที่ที่ใช้ดูงาน นะสำหรับแขกที่มาเยี่ยมชม อีกสักครู่หนึ่งนะครับจะพาท่านผู้ชม นะครับไปฟังการบรรยายนะครับของ ป่าชาวบ้านที่นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น พื้นที่ นะของชุมชนที่นี่ ครับ
อ๋อมันเห็นได้ใช้แล้วนะ
นี่นะฮะ อันนี้เป็น ลาดปาตีนนะ ปาตีนนี่ก็เป็นทิศหนึ่งนะครับที่ทางภาคใต้เรียกผมไม่มั่นใจ นะครับว่าปาตีนคืออะไรนะครับ
45จ้ะ45
ครับ เราพาท่านผู้ชมเข้าไปตรงนี้เขาเรียกตลาดปาตีนนะครับปาตีนในทิศตะวันตกเราไม่มั่นใจนะครับ
เรียนเชิญเลยค่ะทุกท่านเลยนะคะเรียนเชิญด้านนี้เลย
นี่นะ เดี๋ยวเราจะไปชม นะ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ร่มรื่นมากนะครับ
บาสี่เดินไปเลยนุช
ต้นไม้ใหญ่นะครับต้นไม้
อย่ามัวแต่ง่วง
นะครับต้นไม้ค่อนข้างใหญ่นะครับ
อย่ามัวแต่หมด
อันนี้
เดินเลยค่ะด้านนี้ได้นะคะเดินขึ้นมาด้านบนก่อนค่ะ
อันนี้ต้นขนุนนะ ที่ต้นขนุนนะครับใหญ่มากนะครับใหญ่มาก
เดินขึ้นมาด้านนี้ก่อนค่ะ
ขนุนใหญ่มากนะครับ ก็เป็นทริปหนึ่งนะครับที่จะพา
อย่าเพิ่ง เวลา เพราะว่าตอนนี้
ท่านผู้ชมไปชมผลิตภัณฑ์กีฬากันลานี่เรามาตรงไหนแล้วบางมิน
ขนม
ขนมเอาขนม เอามาขนมขนมอะไรเอ่ยขนมอะไรเอ่ย ขนมอะไรเอ่ย
ที่นี่เขาเรียกว่าขนม
นมโพรงมันเหมือน
อันนี้ตุ้มโพรง
แล้วส่วนผสม
อ๋อ
ข้าวเหนียวแล้วก็มีน้ำมะพร้าวใบเตยแล้วก็
ไม่มี
ฮะมีไหม ผมมินชิมหน่อยมินชิมหน่อยชิมหน่อยชิมหน่อย ชิมโชว์หน่อยชิมโชว์หน่อยชิมโชว์หน่อย
ขนมต้มกรุงเทพไหม
เราต้องว่าขนมโคที่แรกไม่ใช่นะ
กินไปแล้วหนึ่งตะกร้า
เป็นไงรสชาติ
มัน
มัน
เค็ม ส่วนผสม
หวานน้ำตาล
ส่วนผสมนี่ก็คือ มะพร้าว
มะพร้าวเกลือน้ำตาล แล้วก็สีน้ำตาลใบเตยแล้วก็น้ำมะพร้าว
อเมริกาหมอลำซัมเมอร์เด้อนะ
ต่อดิปั่นแล้วก็ต่อไปต้มนะไปชิมเดี๋ยวผมต้องชิม ผมยังชิมไม่ได้ถือเล่นๆก่อน
น้ำตาลละลายใช่ไหม
เอาเป็นไง
ขนมต้ม
เอาให้ผลหน่อยผลเป็นไง
เขาเรียกอะไร
นมโพ่ง
ขนมโพ่ง
อะไรโพ่ง
ได้ปะเรือ
เราได้ขนมแล้วก็ไปไหนต่อไปนี่น้ำ
อะไรคะ
ไปน้ำอะไรครับน้ำอะไรดีมีน้ำอะไรมั่งครับ
ใบเตยอัญชันน้ำเปล่าจ้ะ
ใบเตย นะ นี่ก็เป็นของฝีมือชาวบ้านเหมือนกัน นะ
ขอบคุณครับ
โอ้
จากฝั่งนู้นเลยค่ะอีกด้านนึงค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับนี่เป็น
ขนมจากด้านนู้นเลยค่ะ
อร่อยนะ
วัตถุดิบพื้นถิ่น ที่ใช้วัสดุธรรมชาติ เพราะว่า ใบเตยเนี่ยมันมีคุณค่า เพราะว่า ส่วนมาก เขาเอามาต้ม แล้วก็เอามากินต่างน้ำ คนโบราณบอกว่าเป็นยาบำรุงหัวใจ
ครับ ไม่ข้ามไปไหนโอเคนะเดี๋ยวผม
กินตอนไหนของอยู่
เก็บของอยู่เป็นไงบ้างมินเห็นไอ้เนี่ย
ขนม
จาก
พื้นบ้านซึ่ง วัตถุดิบมีอะไรบ้างครับวัตถุดิบที่ มะพร้าว ดินทึก
แล้วก็น้ำตาลแดงน้ำตาลขาว แป้งข้าวเหนียว
ครับ
ต้องต้มมะพร้าวก่อน
อ๋อต้องต้มก่อน
ใช่
อ๋อ ถ้าไม่ต้มเป็นยังไง
ถ้าไม่ต้มมันจะ
ไม่นุ่ม ไม่อร่อย
ส่วนใบจากนี้มันอยู่ในพื้นที่
อยู่ในพื้นที่
ใกล้ๆบ้านไม่ต้องไปหาไกล
ใช่ มันอยู่กึ่งน้ำเค็มน้ำจืด
วิธีการเขาก็ดีนะมีคนใส่แล้วคนเย็บนะเรียบร้อย
นี่
นี่เป็นไงชิมยังชิมยัง
ชิมแล้วค่ะ
ชิมแล้วนะอร่อยไหมอร่อยไหม
หอม
หอม นี่เป็นน้ำจาก ชุมชนที่นี่
ใช่ค่ะ
มาดูการย่างหน่อยมาดูการย่างหน่อย ดูการย่างหน่อย วังมินคุยเลยเป็นยังไงการย่างเป็นไงเนี่ย
ขนมจาก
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 20 บาท ขนมจากเด้ใช่ไหมเด้เย่อะไร
เด้เย่
10 บาท20 บาท
20 บาท
โอ้นี่วิธีการเผานะ โอ้เขาต้องจัดเรื่องถ่านเนี่ยความร้อนต้องได้นะ
นะคะเดี๋ยวเราจะปล่อยดู
นี่ เริ่มนี่ คนเผานี่เรียกว่าลดความอ้วนไปในตัวเพราะเหงื่อมันออก
ปกติทำทุกวันไหม ไม่ทุกวัน อ๋อถ้ามี นักท่องเที่ยวมา
นึกว่าทำขายโดยปกติไม่ได้ทำขายโดยปกติ
จะออกงานต่าง
อ๋อ ออกงาน
แล้วก็ ที่บ้านเขาเรียก บางแหลม ชื่อจริงก็ชื่อ นะครับ เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านนา บ้านนา ใครในกลุ่มนี้ใครมาเมื่อคราวที่แล้วบ้าง มือหน่อย หลายคนอยู่ปีที่แล้วหรือว่าคราวนี้ปีนี้ ปีที่แล้วเนาะ ปีนี้ก็ยังติดมาด้วย แสดงว่าเป็นคนที่ถูกคัด ที่มาทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น
นี่ขนมอะไรอันนี้ขนมอะไร
เป็นหัวเป็นตัวใช่ เป็นตัวตึงเนี่ยเขาเรียก ตัวตึง นะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ชุมชนบ้านนาปีนะครับหมู่ที่ 4ตำบลอ่าวนาง อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับ ก็ทริปนี้เป็นทริปที่ 3ใช่ไหมครับ เป็นทริปที่ 3ของ สมุทรปราการของปีนี้ แล้วใครจองปีหน้าด้วยไหมเนี่ย จองไว้เลย <laughs> ปีหน้าจองไว้ว่าจะต้องมาอีกใช่ไหมครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่คณะพวกเราปรากฏว่ามานั่ง ทำกิจกรรมยังไม่เสร็จเลยจะเสร็จแล้วเนี่ยฝนมันลงนะครับเปียกกัน คือช่วงนี้เป็นช่วงมรสุมเป็นช่วงฤดูฝนของทางนี้นะครับแต่วันนี้ ท่านมาเนี่ย บรรยากาศหรืออากาศดีมากนะครับ คาดว่าหลัง เสร็จกิจกรรมที่ บ้านนาตีนท่านเดินทางไปเกาะยาว ก็น่าจะสนุกเพราะว่าดูอุตุแล้วเนี่ย ไม่มีฝนไม่มีพายุนะครับ เนี่ยอัลเลาะห์คงประทานพวกเราเลยนะครับว่ามาแล้วเดินทางเราแบบโล่งเลย เพราะอย่างคราวที่แล้วกว่าจะทานข้าวที่เกาะกลางกว่าจะขึ้นมาได้นี่ก็ช้าวันนี้มาเร็วก็ชมน้องๆเจ้าหน้าที่ว่าเฮ้ยบริหารจัดการเวลาได้เยี่ยมมากนะครับ ก็ ที่นี่เป็นชุมชนมุสลิมครับ บ้านนาตีนเนี่ยเป็นมุสลิม 97% เกือบ 100% จากเดิมเนี่ย 100% แต่พอมีการท่องเที่ยวเข้ามาก็มีคน ขายที่ไปอยู่ที่อื่นบ้างมีคนนอกเข้ามาอยู่คนที่ จากที่อื่นเข้ามาอยู่ที่พื้นที่นี้บ้างก็เลย เป็น ทำให้เปอร์เซ็นต์ลดหลั่นลงแต่ว่าที่ก็มีพี่น้องไทยพุทธเป็นทำกิจกรรม ทุกอย่างใช้ที่ใต้ต้นไม้นี่หมดครับเพราะฉะนั้นถ้าฝนตกเราก็ต้องวิ่งหลบกัน วันนี้ดีผมไม่ก็ถือว่า เรามานั่ง บรรยากาศใต้ร่มไม้เย็นๆท่านเชื่อไหมในช่วงเดือนเมษา นะครับ ช่วงเดือนเมษาเนี่ยขออนุญาตคุณน้องที่นั่งตรงนั้นเป็นที่ทำขนมนะครับน้องขออนุญาตนิดหนึ่งให้น้องข้างล่าง ใช่ เดี๋ยวก็จะทำขนมตรงนั้นแล้วดูเราไปนั่งแล้วมันดูเด่นไปนิดนึงปกติอร่อยอยู่แล้ว นะได้หล่อไปอีก ครับก็ ที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ ที่ขอนมะพร้าวตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ตั้งไว้ให้เท่ๆนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะทำ นี่คือเครื่องมือโบราณ บีบน้ำอ้อยโบราณด้วยขอนมะพร้าว เนี่ยนะเนี่ยขอนเนี่ยครับแต่วันนี้เรายังไม่ตกแต่งอะไรไม่ทำอะไรพรุ่งนี้เนี่ยมีกิจกรรม มาจาก บ้านท่านเหมือนกัน400 คน อะไรนะเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพราย พระประแดงใช่ น่าจะใช่นะครับ400 กว่าคนมาที่นี่ นะครับแล้วก็มาทำกรรมทั้งหมด8ฐานอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลยทั้งวัน นะครับ เขามีเจ้าหน้าที่มาดูพื้นที่แล้วมาดูแล้วมาพูดคุยกัน นะครับ ปกติเขาจะแบ่งเป็นสองชุดไปอีกชุมชนพื้นที่หนึ่ง200จะมาที่นี่200แต่เขาบอกว่าพอที่แล้วเนี่ยเขาบอกงั้นมาอยู่ที่นี่เลยไม่ต้องไปแบ่งกันแล้วเขาบริหารจัดการได้ง่าย เพราะฉะนั้นฐานนี้บีบน้ำอ้อยพรุ่งนี้เขาก็จะได้ กลิ้งขอนมะพร้าวเนี่ย บีบน้ำอ้อยโบราณ ซึ่งณวันนี้ไม่มีแล้ว ย้อนไปเมื่อ50 ปีที่แล้วนะครับ เราจะใช้เครื่องนี้ในการ ทำน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลอ้อยนะครับ ส่วนใหญ่โทษน้ำตาลอ้อยอย่างเดียวไม่ใช่น้ำตาลมะพร้าว ก็ใช้คน เป็นของการครอบครัวมาช่วยกัน งานแต่งงาน ฮารีรายองานบุญต่างๆนะครับก็เคี่ยวเป็นกระทะใบบัว แล้วก็เอาไปกวนหนมเอาไปกวนเหนียวทำบุญกัน ก็ด้วยเครื่องนี้ครับในหมู่บ้านมีอยู่ที่เดียวอัน รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่3นะครับรุ่นที่3แต่วันนี้เราไม่มีสาธิตเนื่องจากว่าไม่ได้จองสาธิตอันนี้มานะครับ ชุมชนที่นี่เป็นชุมชนมุสลิมอย่างที่บอกแต่เราก็ยังห่วงในเรื่องของวิถีที่ถูกเปลี่ยนแปลงโดยวัฒนธรรมอื่นอย่างเช่นวัฒนธรรมตะวันตก ซึ่งพอการท่องเที่ยวเข้ามา กระบี่เป็นเมืองท่องเที่ยว1 ใน 4ของเป็นอันดับ4ของประเทศไทยณปัจจุบัน นะครับอันดับ1ก็คือกรุงเทพอยู่แล้วใช่ไหมครับอันดับ2ภูเก็ตอันดับ3เชียงใหม่อันดับ4คือกระบี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวจะมาเยอะมาก ช่วงแรกๆพวกเราก็ทำงานทำอาชีพเหมือนเดิมก็คือกรีดยางแทงปาล์มปลูก สับปะรด สวนผลไม้นะครับต่างๆเลี้ยงวัวเลี้ยงแพะก็เหมือนกับวิถีชุมชนมุสลิมทั่วไป แต่พอมีการท่องเที่ยวเข้ามา ปรากฏว่าคนของเราไหลออกนะครับไหลออกหมายถึงว่า พาตัวเองเนี่ยไปทำงานในแหล่งท่องเที่ยวก็คืออ่าวนาง ซึ่งห่างจากตรงนี้ประมาณแค่3 กิโล นิดๆครับ เพราะฉะนั้นคนก็เลยไหลออกกลุ่มต่างๆที่เรามีมากมายในชุมชนเนี่ยณวันนี้เรามี13กลุ่มอาชีพนะครับ
Datang
วันนี้ถ้าดูในโปรแกรมก็คือโครงการของท่าน
menghimpit, binatang tanah datang menggigit. Wahai teman, tegakkan sholat. Sholat itu untuk penyelamat. Cepat-cepat kita bertobat agar diterima amal.
พี่น้อง ไทยเสื้อ จีนนะครับก็มีโรงอังเขาเรียกโรงพระจีนบ้านเรา ก็ห่างจากนี้ไม่ไกล
ครับเดี๋ยวมาดูฝีมือ นะ ผมเรียนอธิบายหน่อย
เรือหัวโทงเรือหัวโทง
อธิบาย หน่อย หัวทอง
ลักษณะคือโมเดล ที่ดูแล้ว เหมือนจริงมาก
อืม
ทุกอย่างมีเรือ พร้อมหางเรือมีเครื่อง
อืม
ดูแล้ว เหมือนของจริง
องค์ประกอบ
องค์ประกอบทุกอย่างเป๊ะเลย
ได้ อืม
เป๊ะเลยแล้วก็ฝีมือเนียบ การเข้ามงเข้าไม้ โดยเฉพาะ โมเดลเครื่อง
อืม
โมเดลเครื่องเนี่ย เหมือนของจริงมาก
ครับ
เป็นการสร้างที่ค่อนข้างที่จะสมจริง นะครับอันนี้ ลำเล็กนะครับ
อ่า
จะมีลำใหญ่ ลำใหญ่ตอนนี้ น่าเก็บเอาไว้ นะถ้าเราไปตั้งโชว์เนี่ยมันทุกอย่างมันสมบูรณ์
เครื่องทำได้เหมือนเลยนะ
นะตัวเครื่องตัวเรือ มีกระดูก
อืม
เรือ โครงสร้าง เหมือนจริงทุกอย่าง จริง ฝีมือละเอียดมาก ฝีมือดีฝีมือดี ดูตัวเครื่องนี่ ตัวเครื่องนี่ นักท่องเที่ยวต่างชาติก็จะลดน้อยลงไปนิดนึง
อืมครับ
เพราะว่าถ้าเป็นช่วง ที่นักท่องเที่ยวเพราะช่วงนี้มันจะมีมรสุมมีพายุเข้ามา
อืม
แล้วก็ แขกต่างชาติก็จะลดลงไปสักนิดหนึ่ง
อืม
ก็ถือว่าตรงเนี้ยมันมีแหล่งท่องเที่ยว สามารถทำรายได้ให้กับชาวบ้านวิถีชีวิตซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงแต่เขาก็ยังอนุรักษ์ถิ่นฐานของเขาไว้
อืม
แม้กระทั่ง ทางด้านอาหาร
อืม
ทางด้าน สิ่งที่เขายังยึดเก็บเกี่ยวเอาไว้ไม่อยากให้ มีการ เปลี่ยนไปเขายังรักษาสภาพ
อืม
ท้องถิ่นของเขา แม้กระทั่งเรื่องอาหารการกินขนม
อืม
แล้วก็ส่วนมาก วัตถุดิบที่นำมาใช้
อืม
ก็เป็นวัตถุดิบ ซึ่งไม่ได้มีการซื้อขายเช่นกะลามะพร้าว
อืม อืม
ก็ได้จากการขูดมะพร้าวแล้วเอากะลามา ทำเป็นเครื่องประดับ
อืม
นี่ก็คือสิ่งที่ได้จากของเหลือใช้ที่เรามองเห็นว่าไม่น่าจะมีประโยชน์ไม่น่าจะเปลี่ยนเป็นเงินเป็นทองได้แต่ที่นี่เขาก็ได้นำกลับมาใช้ได้มีคุณค่ามีราคาที่เราได้มาสถานที่ชุมชนนะครับที่บ้านนาตีน
ครับ ทำได้ โอเค อันนี้เรามาที่ไหน สามารถจำหน่ายอืม บ้านนาตีน
บ้านนาตีนซึ่งเป็นชื่อที่ชาวบ้านเขาคุ้นเคย
อืม
เขาเรียกกันเราก็สงสัยว่ามันมาจากคำว่าอะไร
อ่า
ในที่ มันต้องมีความหมายแต่เรา
สรุปแล้วก็บอกว่าตีนเนี่ยทิศเหนือ
ทิศเหนือบ้านทิศเหนือ
อ่า แสดงว่าคนนอนเอาตีนไปทิศเหนือ
นี่คือคำที่เขาใช้เรียกกันตามภาษาท้องถิ่นของบ้านเขาเพราะฉะนั้น
อืม ครับอันนี้
เราไม่ค่อยได้ประสบพบเห็นสักเท่าไหร่ในเรื่อง
อืม
วิถีชีวิต
เออ
ของที่หมู่บ้านเขาได้จัดทำแล้วก็เขามีวิถีชีวิตที่ เหมือนกับ สังคมพหุวัฒนธรรมเหมือนกันเพราะว่ามีไทยพุทธไทยมุสลิมที่รวมกันอยู่แต่ว่า
อืม
ไทยมุสลิมก็จะเยอะสักนิดหนึ่งเพราะนั้นความเจริญมันคืบคลานเข้ามาแล้วแต่ที่ท่าน
อืมครับ
ประธานบอกว่าพอมันมีการเปลี่ยนแปลงก็คือย้ายถิ่นฐาน
อ่า
มุสลิมบางคนมีที่ทาง
อ่าอ่าอ่า
ก็ขยับขยาย
ครับ
ออกไปแล้วก็คนที่เข้ามาทำธุรกิจทางด้านการท่องเที่ยวก็มาจับจองซื้อที่ดินทำรีสอร์ทเพราะนั้น
อืม อืม
จำนวนของมุสลิมก็เลยลดลงมานิดหนึ่ง
อืม
เพราะว่าตรงไหนที่มีความเจริญเข้ามาปุ๊บเนี่ยราคาที่ดินมันสูงขึ้น
สูง
ก็มีการโยกย้าย
ครับ
ถิ่นฐานไปเพื่อไปประกอบอาชีพอย่างอื่นแต่ตรงนี้ยังอนุรักษ์
อันนี้ อันนี้เขาบอกอยู่ใกล้กับอ่าวนางหาดอ่าวนาง
ใช่ อ่าวนาง
แหล่งท่องเที่ยวนะ
แหล่งท่องเที่ยวเพราะนั้นอ่าวนางเนี่ยเป็นแหล่งที่นักท่องเที่ยวซึ่งเป็นพวกต่างชาติ
อืม อืม
นิยมมาเที่ยวมากแล้วก็มาเป็นสถานที่ติดอันดับหนึ่งของโลกเหมือนกัน
ครับ อืม
เพราะว่าสถานที่มันเป็น หนึ่งเรื่องความสวยงามความสะอาดแล้วก็มันมีเรื่อง ที่ทาง ต่างชาติมาถ่ายทำภาพยนตร์
อืม
มันก็เป็นกระแส
Datang menggigit. Wahai teman, tegakkan sholat. Sholat itu untuk penyelamat. Cepat-cepat kita bertobat agar diterima amal ibadah. Mari, mari kita bertobat, semasih nyawa ada di badan. Tobatlah kamu kepada Tuhan, karena Tuhan Maha Penyayang. Ingatlah Tuhan setiap saat, Karena waktu amatlah singkat. Jangan.